中の影のように。
Legendary. You have slain an attack.
สวัสดีทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับฮีโร่ Saber กันนะครับฮีโร่ Saber เป็นฮีโร่นักฆ่านะครับทุกคนเป็นฮีโร่อ่านักฆ่านะเออ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามนะว่ามันจะเป็นอย่างไร skill รายละเอียดก็ตามนั้นละฮะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมาใหม่เลยนะครับทุกคน เออแล้วก็อัน skill หนึ่งนะก็คือเปิดแล้วจะมีดาบ โคจรตามรอบตัวของ Saber ห้าเล่มนะครับทุกคนเมื่อ เมื่ออานา เมื่อ Saber โจมตีนะดาบก็จะพุ่งไปด้วยนะเนี่ยเนี่ยตาม step เลยนะทุกคน ตาม step เลยนะเออตาม step เลยก็คือดาบจะพุ่งไปหาเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็ skill สองก็เป็นการพุ่งไปทางหน้านะ เนี่ยพุ่งไปทางหน้านะทุกคนเออ เนี่ยเนี่ย เออก็พุ่งไปทางหน้านะทุกคนเนี่ยก็พุ่งพุ่งไปทางไหนก็ได้นะที่ต้องการนะครับทุกคน <laughs> พุ่งไปทางไหนก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ skill สามนะก็เป็นการ พุ่งเข้าหาฮีโร่แล้วก็ยกศัตรูนะครับเนี่ย พุ่งหาศัตรูแล้วก็ยกฮีโร่ก็คือการน็อกศัตรูนั่นแหละน็อกถึงอากาศนะนะทุกคน
剣術を極めたいだけだ。
เออ ก็คืออ่า เดี๋ยวเครื่องเราจะเราจะทดลองนะวิธีการ combo ของ ของ Saber นะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องออกหมดนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 ลองก่อนนะเดี๋ยวลองก่อนนะ พุ่งไปรีบ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งนะแล้วก็ skill สามนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมเลือดนะ เลือดมันยังไม่ถึงอ่าหลอดเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเองนะ เดี๋ยวผมจะใช้อ่า skill เนี่ย เห็นไหม เออ มันก็ประมาณนั้นแหละนะ step นะเออ step นะทุกคน การใช้ step ของ Saber นะทุกคนเออ เนี่ยก็ประมาณนั้นแหละครับทุกคนไม่มีอะไรยากนะ เนี่ยเปิดแล้วก็ยกเนี่ยก็โจมตี basic ด้วยนะเพื่อความแรงนะทุกคน คือมันก็ไม่ได้ยากนะ อะไรทำไมนะ เออเนี่ย ก็โหดอยู่นะโหดเอาเรื่องอยู่นะเออศัตรูบางๆนี่รับรองไม่รอดเลยนะทุกคน อืมศัตรูบางๆนี่นะ เออ เดี๋ยวผมจะลองกับอันเนี้ยบอทเนี่ยตายเลยนะ เออคือเลือดบางๆนี่ไปเลยนะทุกคน ถ้าไม่มีเครื่องอ่าเครื่องดักนะ หรือว่าเครื่องแก้นะ เครื่องอ่าดัก อืมเดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันเลยครับ ไม่พูดมากครับไปเลย โอเคแล้วครับ เราก็เข้ามาห้อง อ่าแข่งขันกันแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอารับนับสี่นับสามนับสองนับหนึ่ง let's go โอเคนะครับอ่าเราเข้ามาห้องแข่งขันกันแล้วครับ ทุกคนเนี่ยเนี่ย อ่าเราจะปรับทุกอย่างนะฮะเพื่ออ่าเซตให้เซตเอาตัวที่เลือดบางๆนะ เลือดที่มันจะใกล้จะตายนะเราก็จับยกเลยนะทุกคน เออ เราก็จับยกเลยดิ
奴らに俺の記憶をいじられても。
โอเคฮะเราก็จะฟาร์มก่อนครับเพราะเราเอาฟาร์มมานะ อ่าแนะนำให้เป็นอ่า up skill หนึ่งนะ เออ นับอ่า up skill หนึ่งอ่า up skill หนึ่งนะ เพื่อการฟาร์มที่เร็วขึ้นนะ แล้วก็เปิดด้วยนะนี่ นี่ โอเคนะรู้เรื่องนะทุกคนเพื่อถ้าทุกคน up skill สองมันก็ได้มีไม่มีประโยชน์อะไรนะต้นเกมนะ ผมว่านะ
命が惜しくないのか。
อืม แล้วก็อ่าฟาร์มไปฮะ ไม่ต้องไปสนใจ คนอื่นนะ เดี๋ยวเราฟาร์มกันก่อนนะ เนี่ยไปตัดทรัพยากร เฮ้ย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 มีนาตาเลียโอ้เกือบ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนาตาเลีย นาตาเลีย เฮ้ย เราต้องเก็บ นี่ เราเก็บนาตาเลียได้หนึ่ง kill นะครับทุกคน <laughs> ก็แตกไปเลยสิครับ งั้นเราจะตัด buff นะ ไม่รู้ว่าจะตัด buff ได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตัด buff ได้หรือเปล่านะทุกคน เนี่ยเนี่ย โอ้มีเพื่อนมาช่วยนะรับรับรองตัด buff ได้แน่นอนเลยทุกคน <laughs> เออ เราจะเก็บอีก โอ้โห เราหิวไง เราหิว โอ้โห หิว แตกเลยฮะ โอ้ แตกเลยฮะ เราเนี่ยแตกนะ <laughs> เราเนี่ยแตก โอ้โห เกือบนะฮะ เกือบเก็บ kill ไปได้นะครับทุกคน เออ นั่นสิ เฮ้ย มีลัวอี้นะลัวอี้น็อกอยู่นะทุกคน โอ้โห ผมเสียดายผมไม่มี อ่า ท่าสีนะ ถ้ามีท่าสีนี่ตายเลยนะ อืม ผมจับยกนะจบจับยกนะคือ combo ทีเดียวคือตายนะ เออ <laughs> combo ทีเดียวคือ ตุยเลยนะลัวอี้นะ เพราะว่าลัวอี้เลือดมาวางไม่ว่าจะเป็นลัวอี้หรือว่า อ่า อะไรนะคิมมี่นะ เออ คิมมี่นี่ก็ ไปเลยนะเลือดตัวบางๆนะ เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนก่อนนะ เออ เฮ้ย นาทาเลียว่ายังไง นาทาเลีย นาทาเลีย โอ้จังหวะนี้ก็ปืดปืดปืดไปเลยสิครับ โอ้แตกหนึ่งนะฮะทุกคน แตกหนึ่งนะครับ โอ้ เนี่ยเนี่ยโอ้โหโลอี damage แรงเหลือเกินนะครับ เออเราจะตีเต่ากันครับ เนี่ยโอ้ยไม่มีเพื่อนมาช่วยนะ จะรอดไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้ไม่น่าจะรอดนะตีเต่านะต้องให้เพื่อนช่วยนะ ต้องให้เพื่อนช่วยนะทุกคน <laughs> เออมาเอาเต่าฮะโอ้โหเราตีจนเหนื่อยฮะมันมาเอาเต่าเรานะมันญาติเอาของเรานะฮะ โอ้โหคิมมี่ โอ้คือเพื่อนๆสี่ห้าคนเราก็กดไม่ทันด้วยไง ปัญหานะอืมเราก็กดไม่ทันด้วยนะ <laughs> ปล่อยให้มันเอาเต่าเฉยเลย โอ้ทุกคนไม่ได้เลยนะจังหวะนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็สกอร์เราก็ได้เปรียบอยู่นะ <laughs> ได้เปรียบอยู่นะห้าสองนะ เออไอ้จังหวะนี้รัวอี้แล้วก็ปึ๊ดจับยกเปิดอันทีแล้วก็ปาดปาดแมงไปปาดปาดปาด ปาดปาดโอ้มันสิตายแล้วโอ้ยฮารัวอี้มันเก็บไปได้นะ อ้าวขี่แมวไงโอ้โหตายนำเลยทุกคนนึกว่าสิรอดนะทุกคนโอ้โหบอรอดเลยนะทุกคนโอ้ย ก็คืออ่า damage อ่ารัวอี้มันไปถึกเมื่อเวลาเราอยู่มอกันกับถึก damage มันก็คือเราสิตายนำมันนะเราถึก damage ของรัวอี้ไปนำมันนะ เออปัญหานะ โอ้บ่น่า บ่น่าไปอยู่ใกล้ฟาซ่าเลยเมื่อกี้นี่ ตายนำฟาซ่าเลยทุกคน เออ ตายนำฟาซ่าเลยนะเออ ไม่เป็นไรฮะเราก็ฟาร์มนะอย่าบอกนะว่าจะญาติฟาร์มนะ <laughs> ถ้าญาติฟาร์มนี่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะโอ้มีลิงไปนะฮะโอ้ลิงกระโดดไปแล้วจังหวะนี้เขาก็เปิด ulti ยกแมงคาตายอากาศเลยนะโอ้ยกตายอากาศเลยทุกคน เนี่ย ผมโหดของ Saber นะหัวแต่ตัวบางๆนะแต่ตัวหนาก็ยกไม่ขึ้นเหมือนกันนะยกขึ้นแต่ไม่ตายนะทุกคน เออ แล้วก็สำรวจไปดิเออเปิดดาบไปดิทุกคนเนี่ยโอ้มี นาตาเลียทำไมถึงกล้านะ โอ้โหผมไม่รู้ว่าเอ้ยไปไหนละเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเนี่ยเปิดทางหนึ่งอืมแตกเลยดิแตกเลยโอ้โห แล้วก็จะย่องย่องอยู่แถวเนี้ยอยู่ที่หลุมไม้อะ skill เรามาครบแล้ว โอ้มาแล้วยกโอ้ไม่แตกโอ้โอ้เราเราเรานี่แหละจะตายโอ้ โอ้เกือบแตกนะทุกคน นึกว่าจะฆ่า ฆ่าได้นะฆ่าไม่ได้นะเพราะว่าต้นเกมนี้เครื่องไม่ได้เลยทุกคน <laughs> เครื่องยังไม่ได้เลยนะทุกคนเออ รอให้เครื่องได้ก่อนนะครับทุกคน อ่าไม่เป็นไรฮะเราฆ่าไม่ได้ถึงเราฆ่าไม่ได้ชุดนี้เทือหน้าเราก็ฆ่าได้นะครับทุกคน อื
の影のようで。
เออถึงไม่ตายวันนี้ก็ตายวันหน้านะฮะ อ่าในเกมนะในเกมนะ <laughs> เออลัวอี้ทำไมโหดเอ้ยไม่ใช่โหดนะมัน damage แล้วก็มีเกาะด้วยก็เลยจับยกแม่งไปดีเฮ้ยมีนาตาเลียโหมีนาตาเลียด้วยโอ้ยไม่ได้นะฮะมีนาตาเลียแล้วก็ถือกับ damage ของลัวอี้ด้วยนะทุกคนโอ้
あの忌まわしい場所を
damage ลัวอี้โคตรแรงเลยทุกคน
Ult is not ready. Ult is ready.
damage ลัวอี้แม่งโคตรแรงนะอืม
忘れる。
เราก็จะฟาร์มไปก่อนนะ เราก็จะเอา buff ม่วงนะทุกคน buff แดงนี่ลิงเอานะ <laughs> เพราะว่ามีอ่าเฮ้ยนาตาเลียยกจับยกเลยจังหวะนี่ว่าจังไดนาตาเลียโอ้โหโอ้ยบักงาจอนสันขับรถมาต่ำนะโอ้ยคันบอสันเฮาก็เก็บคิวไปได้ดิ โอ้จับยกแม่งไปเลยเราได้คิวไปแล้วโอ้โห โบได้สองคิวได้คิวหนึ่งก็ดีเนาะทุกคน อืม โอเคฮะเราจะไปเลน เลนหลุมกันฮะหรือว่าเลนล่างนั่นแหละเออ โอ้ เราก็เคลียร์คิวกับจอห์นสันนะฮะ ถ้าหากว่าจอห์นสันขับรถไปเราจะไปกับจอห์นสันนะไม่รู้ว่าจอห์นสันมีรถหรือเปล่า นะ เนี่ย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 ก็เก็บป้อมไปเลยสิครับป้อมล่างแตกนะครับ โอเคฮะเราก็จะไปกับจอห์นสันนะครับจอห์นสันขับรถไปว่าจังใดจังหวะดีต่ำแม่งก็ต่ำกำแพงเนาะ แล้วจับยกโลอี้ตายคาเลยตายคากลางอากาศเลยทุกคน <laughs> ตายคากลางอากาศเลยเฮ้ยบักอาวีจงจังไดถึง damage ของอันนั้นนะ ฟาซ่าน้องก็จำได้โอ้มันบ่แตกโอ้ยทุกคนมันบ่แตกนะ โอ้ยังเหลือติดเดียวนะทุกคน
夢。
ยังเหลือติดเดียวยังแตกนะทุกคน บ่แตกเลยนะ
Ult is not ready.
ยังเหลือแค่ติดเดียวนะคลิปยิงก็แตกนะทุกคน หาบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างแล้วสกอร์เฮาก็สามห้าหกอยู่เนาะ เออบ่บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างนะอ่าสกอร์เฮาได้เปรียบอยู่นะทุกคนเออ สกอร์ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่ แล้วก็จะเก็บลิโทนะ เนี่ยเนี่ย skill สองนะ เออลงมาโลดลงมาโลด มาลงมาจับแม่งฟาดละล่ามันก็ตายแล้วโอ้ยตายแตกนี่ อืมสิเอาบ่วิจุงบ่เอาได้กูแล่นหนีก่อน <laughs> เลือดนี่เหลือติดเดียวนะทุกคน <laughs> เออเลือดเหลือติดเดียวใครใครสีบวกบ่บวกก็มาเพิ่มเลือดดีวะ
極めたいだ
โอเคฮะ เราได้เกาะมาแล้วฮะ ทีมฆ่าเต่า เฮ้ย เปิด เนาะบ่มีไผเนาะ ไปแล้ว ไปมาแล้วทุกคน เดี๋ยวสิดักซุ่มแถวๆนี้แหละ มากวนบัฟนะ มันบ่กล้าบ้าบัฟเลยนะทุกคน อืม
俺は
เออ มีนาตาเลียจังหวะนี้เขากันจับยกไปเลยสิครับ แตกหนึ่ง โอ้โห นาตาเลียบอกเลยบ่รอดเลือดบางๆ เออ เลือดบางๆบ่รอดเลยนาตาเลียนะ เอาจังหวะนี้แม่งตัดภาพมาจับ อ่าคิมมี่เลยตายแตกหนึ่งเลยเนาะ เอาแตกสองแล้ว เออ แตกสองแตกสามบ่เออ แตกห้าสองนะทุกคน โอ้ ตายสองเลย นี่ โคตรโหดเลยนะ แตกสองแล้วทุกคน นี่แตกสองเลยนะ <laughs> โอเคครับ ป้อมนี้ก็แตกนะเฮ้ย นาตาเลียมันจะไม่ดูแลป้อมเลยเหรอ จังหวะนี้มันก็อยู่ทางหลังตลอดนะ นาตาเลียเนี่ย เออ มันไม่ช่วยเพื่อนแล้วนะ นาตาเลียเนี่ย เออ แล้วก็เปิดจังหวะนี้ยกแม่งตายคาป้อมเลยเนาะ โอ้โห คิมมี่ตายคาป้อมเลยคน โอ้ย ว่าจังไดอาริทิวคือห้าวแท้ อาริทิวนะ เออ อาริทิวคือห้าวแท้ อาริทิว อาริทิว อ๋อ ตอนนี้เรารอ cooldown ท่าสามก่อนเนาะ ท่าสามยังบ่ทันได้ cooldown skill สามนะ skill สามบ่ทันได้ cooldown นะ เราจะ ตี ตี ตีป้อมนี่ โอ้ คนหนีวันตี เอ้ย ยกแม่งคาป้อมนะ โอ้ มันโบแตก โอ้ ทุกคนโบแตกเลยทุกคน เนี่ย ก็คือเลือดมันหนาอยู่นะ เลือดนักสู้นะ เออ เอาไปจงนะ แต่ก็เขาก็ได้เปรียบนะทุกคน ตอนนี้เขาสิบเอ็ดสามแปดนะทุกคน ค่าสิบเอ็ดตายสามสวยเพื่อนเปียดไปครับ อ่า บักนี้ โอ้ย ขับรถต่ำกับเพลง ขับรถโบเซียนเนาะ ขับรถโบเซียนนะทุกคน จังหวะนี้แม่งก็ยกแตกหนึ่งแล้ว โอ้โห แตกนะ โรยอีแตกหนึ่งนะฮะ เออ เกิดมาจับแม่งไล่ฆ่าทุกคน โอ้โห อาริเทลสิตายเอา <laughs> อาริเทลถึก ถึก เอ่อ ตีเบสิกนะ ตีเบสิกจะตายเอานะ เลือดเหมือนเป็นครึ่งหลอดเลยนะ เออ ถ้าโจมตีสองครั้งนี่ตายแล้ว เฮ้ย จบเลยครับทุกคน คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ